มึงต้องต่อบล็อกอ่ะอย่าเพิ่งรอแม็กมาก่อนต้องต่อบล็อกขึ้น
มันมัน
save คนหนึ่งเว้ย
ขอขอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกู save เองเดี๋ยวกู save เองกูเป็นตากล้องไอ้น้อง
เออ
เพื่อนตอนนี้กูกูกำลังยืนดูพวกมึงอยู่
มึง
ยืนดู
เออเพชร
ไหนไอเจีย
พวกมึงจากไกลๆ
ที่ไหนวะที่ขุดเพชร
อ๋อกูเห็นมึงแล้ว
แป๊บนึง
ยิงธนูใส่แม่งเลยสัส
อย่า
อย่า
ถ้ายิงตูดบาน
มาอยู่ข้างหน้ามึงเลยนะ
นี่มันแบบมันตามตรงจุดล่าสุดอะไอ้เหี้ยที่แม่งแย่
แป๊บนึงนะ
ไอ้เนี่ย spawn แมงมุมกูขุดทิ้งเลยนะเพื่อน
เลย เฮ้ยไอ้แม็กเดินแม็กไอ้แม็ก
อะไร อะไร
ไอ้แม็ก
เรียบร้อย อาร์ ไอพี
เกิดเกิดชิป
ยังไอสัตว์ เฮ้ย
ถ้าจะต่อบล็อกมันก็ต้องต่อ speed อ่ะ
ยังยัง
เดี๋ยวให้มันตามคนอื่นก่อนเออนั่นแหละ
ได้หมอได้หมอ
อืมอืมอืม
ดูนะ มันมันจะทำอะไรให้ดูเว้ย
อะไรมันจะบินขึ้นไปหรือไง
มันมันยิงเลเซอร์ได้
เฮ้ย
อ่ะ
อ่ะ
เพื่อนกูขอท็อตหน่อยดิ
เออว่า
warp มาหากูหน่อยดิตรงกูปลอดภัยมากกูบอกเลยกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
โอ
ลงไปไฟเดี๋ยว้นี้
ชิ
ลงไปไฟเดี๋ยวนี้
อะไร
กูกำลังยืนมองอยู่
มันอยู่ไหนกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
แล้วแบบไอเจียเจียวิ่งมาหากูมึงมึงมึงใส่
กูมองไม่เห็น
shader เหรอ
มองไม่เห็นอะไรเลย
กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
มันมืดอ่ะเอ้ยกูเห็นละ
ไม่
กูเห็นละ
กูเห็นมึงปรับ brightness ให้มันเต็มร้อยไปเลยในภาพอ่ะ
แกดีพีหาพี่ไม่ได้
ไม่มันมันมันเหมือน
เต็มร้อยแล้วเนี่ย
ตายนะ
มันมันโดนเหมือนเหมือนโดน
ไป
มัน
ละ
ตาบอดอ่ะ
ไม่ได้มันตามพี่อะ
โดนของตาบอดอ่ะที่มันโดนปกติอ่ะเออ
ไอเจียเจียมานี่อยู่นี่
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยใครใครตายแล้วก็มามาทีพีมาหากู
เราเราจะไปใส่
วับ
มึงจะไปใส่ Warden จริงเหรอ
Except
ใช่เรามีตัวล่อคนหนึ่งไง
ใครอะใครจะเป็นตัวรอดอะ
It can two shot you um
I don't care
ตายไปมันก็ไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วเรากลัวเลยวะ
แค่นี่หมอ
เออจริง
เออ คุ้มเอายังทุกคนกูจะวิ่งใส่แล้วนะ
ไปดิไปเร็ว
เออเนี่ยรออยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยไปกูไปแล้ว
อ้า วิ่งมาแล้ว
มันมันไม่เห็นตามไปเลยมันมาตามไปเชื่อคนตรงนี้นะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยกูมองอะไรไม่เห็นเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เซฟไปไปไปหาที่เงียบๆคนหนึ่งอะ
ไปแล้ว
กูมองอะไรไม่เห็นเลย
มีคนก็เอ้ยใครยืนอยู่ที่สูงอ่ะ
กูกูกู
ไอ้แม็กรับหน่อยแม็ก
กูมองอะไรไม่เห็นเลย
ยืนยืนไว้ยืนไว้
นั่นแหละยืนอยู่เฉยๆพอไอ้เหี้ย
เอาแค่เข้าไปตีมันคนละที
ไอ้เหี้ยตากล้องมองไม่เห็นตากล้องมองไม่เห็นเออเอาลากมาอยู่ตรงนี้
อ้อ มันโหลดยังไม่ทันเลย
สองทีโอ้ยกูมืดโอ้ยกูโดนพัสเซมืด โอ้ย
แม็กรับเร็วแม็ก
เติมเติมเร็วของเติมเร็วเติมเร็วเติมเร็ว
เติมเติมต้องเติมต้องเติม
เติมเร็ว
เติมเร็วเว้ยเติมเร็ว
ว้ายเหี้ยกูตก
เฮ้ยมันไม่โหลดอ่ะ
ใครแม่งวิ่งวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยตีฟรีตีฟรีสปอร์ต
ไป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 
มาดิ
เติมเร็วเติมเร็วเติมเร็วน้อง ลงไป
โอ้ยกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันมัน เฮ้ยมันตามข้างบน
ว้าว
อุ้ย
หุย
เฮ้ยตีฟรีตีฟรีตีฟรี
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
หุยมันล็อกแต่กูไง
กูโดน dark mage กูโดน dark mage
ใครรู้วะ
ตีฟรีตี
กูโดน dark mage กูไม่เห็นอะไร
ล็อกแต่กูไง
เฮ้ยใครใครรอดวิจัยรอดใช่ไหม
เลย
หลอดหลอดหลอด
กูรอด
เออเดี๋ยว
แล้วไฟรอด
เดี๋ยวกูทีวีหาวิจัยเลยรับรับรับ
กูรอดอยู่กูรอดอยู่ ตอนนี้กูกูไม่เห็นอะไรเลยเว้ย
ผมบอกเลยถูถ้าเมื่อกี้มีดาบแรงกว่านี้มันน่าจะเหลือครึ่งหนึ่งแล้วแบบตีโคตรเยอะเลยอะ โอ้ย
ลงไปลงไปลงไป
เฮ้ยล่อล่อล่อเนี่ยล่อคนข้างบนล่อคนข้างล่างตีฟรีเว้ยมาดิมาดิ มาดิมาดิ
<laughs>
โอ้
ไอ้พี่ใจตายหาได้ไงวะ
โอ้เลือดไปห้าร้อยไอ้เหี้ย
มันเหลือสามร้อยแล้วมันเหลือสามร้อยแล้ว
ทีวีมาทีวีมา
เฮ้ยใครใครยังอยู่ตรง
ใคร
กูรอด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 
นั้นวะ
ทีบีทีบี เติมต้องมี
มันเหลือสามร้อยแล้ว
เติมเร็วเติมเร็วเติมเร็ว
ต้องอยู่คนหนึ่งพอ เอาใหม่แม็ก กูเดินกูเผื่อเดิน
มาดิ
เร็วเร็วเร็ว เติมครับเติมเติม
โอ้ยมืดมึงโดนภาพมืดอีกแกไอ้เหี้ยกูระเบื่อจริง
เราจะโดดชายพร้อมกัน
เอา
อืม
ไอ้แม็กไม่แม็ก
อย่างนั้นก็ได้ตีคนละทีเหรอวะ
ควิก
เอ้ยหรือเอ้ยใครใครกลับไปบ้านไปทำโล่ได้ปะอาจช่วยได้
ๆโล่โดนสองทีแตกเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยไม่ยัง
ฮึ
โอ้ชิ
ไอ้เหี้ย
อยู่อยู่อยู่ไว้ก่อนอยู่ไว้ก่อน
อยู่อยู่อยู่
โล่มันช่วยได้จริงเหรอวะ
ไม่ไม่รู้อ่ะไม่ได้จะไม่น่าจะช่วยได้
มาไปหาแม็กเหมือนเดิมครับ
มันโหลด มันโหลด terrain ช้ามากเลยอะ
คือ Warden อ่ะมันเป็นตัวที่ทุกคนบอกเลยว่าถ้ามึงเจอมึงอย่าสู้เลย
เออ
ไม่มีแต่ตายเปล่า
แต่พวกกูสู้ไง
มันห้าร้อยอ่ะเรื่องมันห้าร้อยแล้วไม่มีก่ออีกอ่ะโคตรเลย
เราเติมเร็วได้เราเติมเร็วได้ไอ้เหี้ยชิว นั่นไง เออเออโอ้ยเหี้ยมันล็อกกูนี่หว่า
มาดิมาดิมาดิที่อ้อยเอ้ยมาดิมาดิยึดแม่
ว้าย
เอามันมันอยู่ไหนวะเออ
เฮ้ยตายกันหมดปะเนี่ย
ไม่ไม่หมดไม่หมด
ไม่ไม่ไม่
ชิวชิวชิว
ทีพีต้องให้รับด่วนบอกเลยรอบนี้ I'm coming fucking low มันต้องให้แบบว่ามันยิงเลเซอร์ขึ้นมาข้างบนแต่คนข้างล่างจะยิงฟรีเว้ย
เออใช่ ไอเป็นตัวล่อข้างบน โอเคได้คนล่อแล้ว
โอ้ย
นั่นไง
ไม่เห็นมันอ่ะมันอยู่ไหนอะ
นี่มันอยู่ข้างหน้าเลย
เฮ้ยยังกูยังอยู่ข้างบนนะกูยังรอดอยู่
สองร้อยแล้วสองสองร้อยแล้ว
โอ้
ลงไปไม่เห็นเฉยมันอยู่
มันไม่เห็นอะไรเลยเว้ยเลย
เอ้ยยังมีคนรอดอยู่ยังมีคนรอดอยู่วะมาได้กูรอดเลย
แม่งตีตีอากาศอะตี
เรื่องมันเหลือสองร้อยแล้ว
ให้แม็กรับใหม่ดิแม็ก
เราลงลงไปก็ลดมันทีละร้อยถือว่าได้อยู่
หลักๆนะคือแมปกูไม่โหลด
กูจะลงไปสู้แล้วนะ I'm coming
ไอ้เหี้ยโคตรไว โอ้ยครับทีพีรัวๆ
เติมเร็วเติมเร็วน้อง
ใช่มันมีเลือดห้า
มึงโดดลงไปเรื่อยๆเลยเว้ย
เกาะจะแตกเอาไอ้เหี้ย
เออไอสัตว์ที่เกาะไอรอนโง่ๆไอ้สัตว์
เรามีเรามี iron อีกเยอะไม่ต้องห่วงไอ้สัตว์
เอากูกูติดอะไรอ่ะ
ไอ้กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยนะแม่งมืดมากเลย
ไม่เห็นน่ะ
มึงมึงมึง
กูวิ่งกูวิ่งอยู่กู
ไม่ไม่
มึงมึงลากไป
วิ่งอยู่ I'm running I'm running right now
ตรงไหนน่ะหอ หอหอ
แต่ but I can't see anything
หอ
แมปกูมันไม่โหลดเว้ย
โอ้
เอ้า
มันไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
มันอยู่ข้างล่างหอเนี่ย
กูยังไม่รู้เลย
มาดิมาดิ
โอ๊ย แมปไม่โหลดอ่ะคือกูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
คือแบบ
โอ้
ไมคราฟบอกว่ามันเป็นตัวที่ควรหลีกเลี่ยงเรา
<laughs> เข้าไปเติมไปเด้อ
เรื่องมันเหลือเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้ว่าตาเมื่อกี้เข้าไปแล้วแม่งโดนตีตายเลย
ไม่รู้เนี่ยต้องตีให้โดนไม่งั้นกลัวเลือดมันรี
ข้าวบังเกิด
ไม่เห็นมันอ่ะ
ต้องให้คนข้างบนล่อเหมือนเดิมอะได้ดีสุดแล้วอย่างเงี้ย
เออ มันจะตีหลายที
คนหนึ่งอะทำเสียงอะ
ใครเนี่ยชิคเก้นรีเจน
คนคนหนึ่งทำเสียงไว้อะ มันน่าจะเห็นว่าเรา
เดี๋ยวกูทำได้ไหม
ไปน้อง
ตายห่ากับไอ้พวกเคี้ยนี่บ่อย
โอ้
มันอยู่ไหนวะโอ้เฮ้ยเรื่องหลุดร้อยห้าสิบหลุดร้อยหกสิบร้อยหกสิบร้อยหกสิบร้อยหก
ฮะ
ร้อยสิบ
สิบเรื่องร้อยหกสิบ
เร็วเร็วเร็วมามามาเติมเร็ว
เอ้ยรับด่วน ใครมันดันไว้อ้วนที่ไหนนะ รับดิ
ไม่เหี้ยอย่างฮาเลยรู้สึก
เติมเร็วเติมเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่รอคือมันยิงขึ้นมาแล้วเร็วๆลงไปตีเร็ว
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว ลงไปลงไป
ไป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 โอ้ย
เจอละ Enemy spotted
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนเฮีย
มันอยู่ตรง มันอยู่ข้างหน้ามึงเลย
โอ้ยไอ้เว้ย กูไม่เห็นมันกูมองไม่เห็นมันอ่ะโอ้
ไอ้เกียร์มันวิ่งแบบ
We'd like to take a moment to announce.
เดี๋ยวกูล่อมันก่อนมันอยู่ไหนอะแม็ก
ข้างล่างอ่ะ
ไอ้ไม่เห็น
มันอยู่ข้างมึงเลยไอ้เหี้ย ลงไปลงไปเติมลงไปเติมลงไปเติม
ไม่เห็นเฮียอะไรเลย
ไอ้แล้วเราดิเลย
ร้อยห้าสิบแล้วแต่ว่ามันมืดขนาดนั้นเลยเหรอ
ร้อย
มันไม่ใช่มืด
ใช่ตามันโดน
สี่สิบ
เว้ยมันไม่โหลด
passive darkness มันอ่ะ
ถือถือไฟแล้วยังมองไม่เห็นอีกเหรอ
โคตรมืดอ่ะ
ใช่ มันเป็น passive มันก็คือมันจะ
โอ้ ย ไอ้ตีไปเรื่อยๆเว้ยลดทีละหกเรื่อยๆเรื่อยๆเหี้ย
อ๋อดิ
เติมเร็วเติมเร็วเติมเร็ว
มันลดที่ละหกเองเหรอ ดาบจะพังแล้วเนี่ยตีอ่ะ
รับหน่อยรับหน่อย โอ้ย
มันอยู่ข้างล่างใต้น่ะ ไปแล้ว
ไปล่อล่อให้มันยิงเลเซอร์ดิ
ไปแล้วไปหาคราฟธนูมาคนหนึ่ง
ไอ้ยิงเลเซอร์ล่อโดน
เออ
เอาดิเอาดิไอ้
มาดิมาดิอีสปอร์ต
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
ไอ้
แม่งคือแบบทุกทุกครั้งที่เรา Warden Warden ตกนี่แม่งจะเป็นแบบแม่งจะเป็นแบบนี้เลย
ร้อยร้อยเดียวแล้วเหลือร้อยเดียวแล้ว
กูว่ากูว่านะเราเราไอ้นี่ดีกว่าล่อให้มันยิงเลเซอร์จริงๆอ่ะไอ้ไอ้
คนคนหนึ่งข้างบนอ่ะต้องวิ่ง
เฮียแม่งเหมือนชีวิตอมตะไอ้เฮียแล้วก็ไปฆ่าบอสที่แม่งฆ่ายากเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้เฮีย
คน คน
ไอ้ดันว่าต้องดูแคนเซิลใช่
คนคนคนหนึ่งวิ่งวิ่งอยู่ข้างบนอ่ะ
ชิคเก้นรีเจนมันใครวะ
ที่ที่ไม่ใช่กูอ่ะ
ไอ้วิ่งวิ่งอยู่ข้างบนไหนโดดๆให้มันให้มันทำเสียง
นี่ไงกูรอดละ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 
มันจะยิงยัง
ไกลละ
นี่ไง
เฮ้ยเหลือเก้าสิบมันเหลือเก้าสิบ
รอรอให้มันยิงก่อน
กูเต็บกูเต็บเอา
กูกำลังจะลงไป
ไม่ยิงวะ
ยิงแล้วยิงแล้ว
ไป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 
อยู่ไหนวะ
มันเหลือแปดสิบแล้ว
ไปอยู่ตรงที่แมปไม่โหลดพอดีอีกนะ
เอ้ยยังมีคนรอดอยู่ตอนเนี้ย
แปดสิบเก้าแปดสิบเก้า
เอ้ยยังมีคนอยู่ข้างบนอยู่ไหมเนี่ย
มีมี
มีมีแม็กไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเผลอปฏิเสธของใครไปวะน่ะ
โอเค ต้องปฏิเสธเหลือหนึ่งนาที
โอ้โห แชทมันดันอะ
เอาเราติด
เฮ้ยมันจะตายมัน
ไม่มันแมปไม่โหลดเลยดิ
หกสิบหกสิบห้าสิบเลยสี่สิบสี่สิบ
ไอ้เกียร์ทีวี
จะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูรู้แล้วมันล็อกกูไอ้เหี้ย
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเอ้ยยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ไอ้กูอยู่กูอยู่กูอยู่ กูอยู่กูอยู่ทีพีมาดีนะกูยังไม่ลงไอ้เหี้ยกูอยู่กูอยู่ทีพีด่วน
สิบสามสิบสามสิบสาม
อันนึง
ไอ้เหี้ยแม่งทีพีกันทีละคนทีละคน
เฮ้ยมีคนหนึ่งอยู่ใครจะอยู่อ่ะใครจะอยู่
ไอ้ไอ้แม็ก ไอ้แม็กอยู่ไอ้แม็กเพื่อมนุษยชาติ
กูอยู่ไว้กูอยู่ ไอ้เหี้ยกูยังโหลดอยู่เลย
ตะไคร้
มันเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ยังไม่ได้จบเลยไอ้แม็กรับเร็ว
เฮ้ยใครล่อคนหนึ่งนี้ล่อให้มันยิงอ่ะ
กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่ นี่ไงชาร์จละ
เฮ้ยเหลือเจ็ดแล้วเหลือเจ็ดจะตายแล้ว
อ่ะ กูมองไม่เห็น
มันจะตายมันจะตายแล้ว
มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เราได้ส่งกองกำลังไม้ครับ
ตัวมันอยู่ไหนวะ
เออมองไม่เห็นตัวมัน
ไอ้กีรับดิกี
มีแต่เสียงอะตัวอยู่ไหนวะ
กีรับดิ
มองไม่เห็นตัว
เออมันตัวไม่โหลดอะ
ไหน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 
อ่ะ
ไอ้ตัวไม่โหลดจริง
ตัวมันไม่โหลดจริงเว้ย
มองไม่เห็นตัว
ตีมัน
ไอ้กูเจอมาแล้วย่า
ตายยัง
เอาตายแล้ว
อ้าว
เอา
อ้าวตายแล้ว
ตายนะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เย้
อ๋อแล้วกูก็ติด darkness
ตายแล้ว
แต่ใครบ้างเนี่ยตรงนั้นอะ
อยู่อยู่ อยู่
fucking noob
มันตายแล้วใช่ไหม
อะไรวะ
มัน spawn ได้อีกรอบหนึ่งนะ
ฮะ
ถ้ามึงไปทำเสียงดังอ่ะแม่ง spawn ขึ้นมาอีกรอบ
กูจำได้ว่ามันมีมากกว่าหนึ่งเนี่ย
ใช่มันไม่ได้มีตัวเดียวเอ่อไม่คือมันมี
เกาะแตกหมด
มันต้องดูตะดู shrieker อ่ะมันจะ
ตอนอยู่ใกล้ๆเลย
spawn มาตาม shrieker ป่ะ
ใช่มันมี Shrieker อยู่ใกล้ๆมึงถ้ามึงจะไปเล่นอีกรอบมันก็
โอ้ยอย่าเลยเหี้ยตัวเดียวฆ่าเป็นจะครึ่งชั่วโมงไอ้สัส
ไหนอะวิจัย
Right in front of us
I don't see shit here อ๋อโอ้
หนึ่ง Yeah, that was it.
กูแมปไม่โหลด
แล้วมันรับเสียงไวมากอะ
อ่า
เอ้ย แหน่
นั่นน่ะเนี่ยเนี่ยข้างหน้ามึงเลยเนี่ยเจีย โอเค
เฮ้ย
โอเคมาได้เฮีย
บ๊ายบาย
เฮ้ย
เนี่ย
โอเคมัน spawn อีกรอบ
เฮีย
เฮ้ยมีคนอยู่คนหนึ่งดิขึ้นที่สูง
แม่งตีกันอีกอะ
ขึ้นที่สูง
กูอยู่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 
ไอสัตว์กูกูไม่ทักไอเจียไอเจียมันอยู่ข้างหน้ามึงเลย
What do hell everyone left me
แล้วไม่ แล้วชิ แล้วแล้ว Shrieker แม่งก็ร้องไอ้เหี้ย
โอ้ยนั่นไง มันอยู่นั่น
เฮ้ยเสียงใครโดนอะไรวะ
มันเสียงมันร้องไง
เฮ้ยเสียงอะไรโดนลาวาตรงเนี้ย
โดนเองอะ
<laughs> ไอเดินแล้ววะ ไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บแบบเก็บกดไอ้เหี้ย
ดูเสียงหัวใจมันเต้นเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้า ถ้ามันถ้ามันเต้นแรงขึ้นแสดงว่ามันเจอเหยื่อไอ้เหี้ย
อะไร
เฮ้ยข้างบนตรงนั้นมันมีเพชรอยู่นี่
มึงจะไป
มันก็มีอะ
why บ๊ายบาย
มันกรีดแต่มึงแล้วไอ้คิงมันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว
โอ้โหอยู่สูงขนาดไหนแม่งก็ไม่พ้นไอ้นี่อ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เอ้ย
ดูดูคนวิ่งหนี
โอ้เลือสี่ร้อยแปดหก
เฮียแม็กไม่โหลดไอ้สัส
เจออีกรอบไหม
เออไหนๆมันก็เกิดมาแล้วฆ่าให้มันตายไป
โอ้
ชิเน่
โห
เติมเร็วไอ้น้อง อุ้ยอุ้ยจะตาย
โอ้ยโอ้ย ตอนนี้ตอนนี้แหละตอนนี้แหละเวลาที่กูจะตี
อืมไอ้เหี้ยกูไม่ตายกูกูยังชิวกูยังไหวกูยังไหว
ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ อะไร โอ้โห
ว้ามาว้ามาว้ามา
ล่วงเลงตัว
ไอ้เหี้ยไม่สนุกไม่ได้ไอ้เหี้ยตี Warden
เหมือนเดิมอ่ะคนข้างบน
Warden แม่งแบบ am I joke to you
ข้างบน คนหนึ่งรอดแล้วก็
ลูกกรอบไม่ต้องใส่เราถอดทิ้งดีกว่ายิงอะโดนโดนตบทีเดียว
เออ
เออใช่
ตาย
เฮียเขาคงงงอ่ะมึงทำอะไรกัน
Misfortune
มึงกดมึงกดลูกศรขึ้นก็ได้นะมึงจะได้ไม่ต้องพิมพ์อ่ะ มันจะย้อนคำสั่งอ่ะ
ไม่ถ้ากูกดขึ้นมันจะเป็นแบบนี้เว้ย
โอเค อุ้ยเชี่ยตกใจ
อุ้ย เอาไอ้แม็กมันไม่โหลดด้วย
เฮ้ยก่อนก่อนจะลงไอ้เหี้ยเราต้องปฏิญาณก่อน ชินซูสตาร์
โอ้ย มันยิงใครอ่ะเอ้าแล้วกูบะเอาค้างไอ้เอาแมปไม่โหลดแล้วไม่ไม่โดดลงไอ้เหี้ย
map มัน map map ไม่โหลดหนักมากเอาตรง
มันยิงไอ้คิงอยู่อะ
โอเ
เรียบร้อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้จังหวะมัน
ค
Jesus
มันมันต้องทำแบบตะเกียคนหนึ่งต้องโดนยิงข้างบนอ่ะแล้วที่เหลือก็ลงไปตี ลงไปซัดแล้วเข้าไป
โอ้ตีฟรีมากตีฟรีมาก
<laughs>
ไม่เหมือนเมื่อกี้ตีฟรีแล้วมันหันมาแบบ
อะไร
ไม่ยุงกัดเลยไอ้เฮีย Warden หันไปตบแปะ
เออไม่เหมือนวันพันแมนเลยไอ้เหี้ย
One punch
เร็วจงถวายดวงใจ
มันแม่งไม่เห็นอะไรเลยอะ
สซาชินโซซาซาเกโอไอ้เหี้ย
ชินซูซาซาเกียว
ไรเด่นล่อมาดิ
<laughs> คนไม่งั้นมึงก็มองหน้ามันคนหนึ่งอะ
กระโดดกระโดดกระโดดรัวๆกระโดดรัวไม่ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงแล้ว
แบบ
ไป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 
ยิงยิงได้ถูกคนดี
แบบ Warden แม่งก็แบบ
Warden มันล่ออยู่ มันโดนล่ออยู่
มันอยู่ไหนอะ
หลับหลับหนึ่ง
<laughs>
โอ้
ไม่เห็นมันเลยเว้ย
พี่คนข้างบนจนตายเลยยิงอ่ะ
กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
ตัวมันล่องหนเว้ยมันแบบมันตัวไม่โหลดอ่ะ
ใช่มันล่องหนจริง
อ้าว
แบบแม่งหายไปเลยอ่ะ
คือตีตีไม่เข้าเลยนะ
มันเห็นกูอะ อ่า You good?
Bro choking Warden ดิ
Bro got choked by Warden นี่
Warden โซนเลยเฮีย โอ้มันเห็นกูกูพร้อมตายแล้ว
เออมันเตรียมยิงแล้วมึงมึงต้อง
จินโซซาซากิโอ โอ้ ไอ้
ตามไปยิงไปแล้วไม่ได้
กูว่าโลไม่มีประโยชน์เลย มันทะลุเกาะเลยเว้ย
แม่งตีได้เป็นปี
กี้เห็นใครลงไปแล้วโดนตบตาย
ตัว
ไอ้เหี้ย
แม่งหันไปแบบ
อะไร
มันอยู่ไหนเนี่ย
ข้างใต้ข้างใต้เลย
ไม่เห็นนะไม่เห็น
ใต้ไม้
เห็นละเห็นละ ตรงนู้น
โดนยิงปุ๊บก็ลงมาเลย
อ๋อเห็นแล้ว
ว้าย
ยัง
แล้วทำไมต้องเป็นกูเฮ้ยระวัง
เอ้ยเราลงเลย ทุกคนมีมียังมีบล็อกเหลือใช่ปะ
ไม่อย่า อย่าว้ามาหากู
ยังมีบล็อกเหลือใช่ไหม
มีมี
ที่ที่พี่มาหากูที่พี่มาหากู
มีมี
วิจัยวิ่งไปตัวนี้ดิอะไร
เอ้ยทีพีไปแล้ว
รับรับ
รับรัวๆรับรัวๆวิ่ง มีคนวิ่งรับบอล รับบอล
ไอ้เหี้ยกูโหลดอยู่ เฮ้ย
เพื่อนกูยังรอดเพื่อนกูยังรอด
สถานการณ์เป็นคนน่ากลัวเลยแก
ดูนึง
แบบว่าแบบว่าตอนกำลังรับทุกคนแบบไม่วิ่งเข้ามาหาแบบไวมาก
ยังรอดอยู่
แม่งคือแบบ
อุ้ย
give me that ass boy
ไม่น่ากลัวจริง
อุ้ย
ไอสัตว์มึงวางบล็อกอะไรไม่วางมึงวางบล็อกเชี่ยนี่
เอื้อ
เอ้าโอ้โหเฮียมาดิเย็บแม่
หลับ
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ต่อข้ามไม่ได้มัน drop อะไรปะวะ
ก็
ดรอปดรอป
catalyst
คืออะไรวะ
อะไรฮะอะไรฮะตอนนี้
คาทอลิก
มัน มันเหมือนถ้าถ้าสมมติเราวางไว้บนอันนี้ใช่ไหม
สวยสวย
ไอ้
แบบเมื่อกี้
ว่าตีตีได้รัวๆเนี่ย
ตีฟรี
สวยสวย
กูกำลังคิวเรื่อยๆโอเคกูตาย
เมื่อกี้เกือบ
มาดิ
สองร้อยเจ็ดสิบ
ก๊อปคำสั่ง slash ที พี เอ แล้วกดรัวๆ
ไอคิงรับหน่อยดิ
แบบตะเกียแบบตะเกียได้ เพราะมันตีฟรีมาก คนคนหนึ่งคนหนึ่งล่อ คนคนหนึ่งอ่ะวิ่ง
ก็
ต้องต้องกระโดดต้องกระโดดต้องกระโดด
วิ่งอยู่ข้างบนอ่ะให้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 มันยิงใครสักคนอ่ะแล้วที่เหลือโดดลงมาเลย
ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
เตรียมตัวเตรียมใจ
กูกูหล่น
ไอ้คนข้างล่างน่าจะหวั่นก่อน
ก็คือแบบแมปไม่โหลดแล้วไม่เห็นคุยเลยเลย
ไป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 
เฮ้ย
ไอ้คิงโดนแล้วไอ้คิงโดนแล้ว
I can't see shit bro
เร็วเร็วเร็ว
I can't see anything
ไอ้คิงตายแล้ว
Oh
ตายอ่ะ
แบบไม่โหลดอะต้องรอ
คือปัญหาคือแมปโหลดช้าเนี่ยนะหลัก
มันเดินมันวิ่งมาหาละ
เราอาจจะทีวีรัวไปก็ได้นะ
มันกำลังวิ่งมาหา
แต่ตอนแรกไม่เป็นเลยตอนวาร์ปมา
ของกูตอนนี้ยังไม่โหลดเลยน่ะ โหลดแค่ชั้งที่ยืนอยู่น่ะ
โอ้ อันนึง
ไอ้เหี้ยกำลังควบวิ่งตามใครวะ
กูนี่แหละวิ่งตามเชมเบอร์ที่กำลังสายตุ่มไปมา
ชัมบัส
ตุ้มตุ้ม
Vámonos de fiesta factory.
ไอเจียมันอาจจะตีกูอ่ะมึงเตรียมเลย
มาจะตีกูด้วยเหมือนกัน
ไม่เมื่อกี้กูเผลอวิ่งไง กูว่าใช่
เคลียร์มันไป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 ลงไปตีได้ลงไป
โอ้ย ตรงตีได้เจียตอนเนี้ย กูยังเหลืออีกชิ้นนึง
เหลืออีกหินนึงเหลืออีกหินนึง ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กูตาย
เฮ้ย ตีโคตรฟรีอ่ะเอาตรง
มันจะตายแล้ว
ใช่ใช่
มันมันเหลือเลือดเท่าไหร่
แบบ
ร้อยเจ็ดสิบ
ได้อยู่ได้อยู่ก็รอบนี้ได้อยู่อะลงลงไปตีสามคนอะ
ชาลีอย่ารับดิ
รับซ้อนไง
รับใหม่เลยเฮียไม่อยากไม่วับกูมาหน้าสปอนเลยสัส
รอหนึ่งมึงต้องทีพีแม็กเว้ยเพราะไอ้แม็กอยู่ตลอด
แต่แม็กคือจุดสปอน
แม็กขึ้นจุด spawn ใหม่
เตรียมเลยล่ะ คนหนึ่งล่อแล้วก็อีกที่เหลือลง
รออยู่
รอบนี้คุณน่าจะลงไว้ได้อยู่หรือเปล่าวะ
ไม่ไม่มึง
โอเคกูรอละ
ไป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 
ไป
กูเลยหนึ่งหนึ่งทีหนึ่งที
ร้อยยี่สิบสี่
มันไม่เห็นตัวตัวไม่โหลดอะช่วยไม่ได้อะ
อ๋อ เลือดเหลือเก้าแปดเลือดเหลือเก้าแปดอยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างบน
ไอ้วับมาวับมา
วิ่งสวยอยู่เมื่อกี้
วับมาวับมาวับมา
โอเค
วับมา วับมาหากูวับมาหากู
เออ
มึงกูมึงเล่นตายหมดเลย
ไอ้เหี้ยไม่มีคนแม่งอยู่ดีแม่งคำออกมาสัส
What the fuck
ใจมึงจะรอดใช่ไหม
อืม
เอาเลย
กูเป็น masturbator ตัวหนึ่งกูกำลังโหลดอยู่ กำลังโหลดอยู่ map อะ ไม่ได้ยินเสียงกูละ
กูเห็นมันละ
เดี๋ยวร้อยมันยิงกู
แล้วมันยิงก่อนให้มันยิงก่อน อ๋อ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 
หกเจ็ด
กูไม่เห็นด้วยก่อนไอ้เหี้ย
อยู่ๆก็หันมาเฉย เนี่ยมันเหลือหกเจ็ดอะ
คลิป
มันน่าจะกำลังใส่ชุดอยู่
เตรียมตัว
โอเค
ไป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 
มันไปไหนอะ
ข้างล่างข้างล่าง
เอ้า
เดียวเดียว
สามสองสามสองสามสอง สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด
จะตายแล้วจะตายแล้ว
มันอยู่ไหนอะกูไม่เห็นวะ
โอ้
ตาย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 
เออ
เออรับเลย
มันตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
อย่าไปเรียกอีกนะไอ้เหี้ย
พอได้ไอ้เหี้ยกูจะไปเรียนแล้วไอ้สัส